นะ อันนี้ก็เล่าพอได้ เชื่อมเรื่องที่ไปที่มา <coughs> นะแต่ที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่า เมืองนี้เมืองรามคามเนี่ย นะก็ได้รับส่วนแบ่งพระธาตุมาหนึ่งท่านาน นะอันนี้ก็ชัดเจนนะเป็นหลักฐานชัดเจนแล้วก็มีการนำ มาก่อสถูปบรรจุไว้ นะการบรรจุก็อย่างที่กล่าวไปแล้ว เขาไม่นิยม บรรจุข้างบนนะ เพราะถ้าแต่ก่อนเขาเอาดินเผามาทำเป็นอิฐ นะก็จะทำเป็นห้องฝัง บรรจุไว้ข้างล่าง นะ อันนี้ก็เป็นนิยมของ ประเพณีการบรรจุพระธาตุที่สืบมานานแล้วแหละ นะต่อมาภายหลังเราก็ไปทำเจดีย์ในทรงวิหารแล้วก็บรรจุข้างบน นะบรรจุข้างบนก็มี นะเพราะว่าคนเข้าไป นะก็ไปใช้สอยสถานที่ได้ไปนั่งสมาธิ ไปทำกิจกรรมในเจดีย์ที่เป็นวิหารได้ นะก็ต้องบรรจุข้างบนจะไปบรรจุข้างล่างแล้วเราก็ไปนั่งทับพระธาตุอีก แต่เจดีย์ที่เขาสถูปที่เขาทำตันๆเนี่ย นะก็จะมีห้องบรรจุพระธาตุด้านล่างนะ ด้านล่าง การขุดค้นก็จะเจอในลักษณะไม่ต่างกัน การขุดค้นพระธาตุต่างๆ ที่ทำมาเรื่อยนะแต่เราก็ไม่ใช่พวกนักโบราณคดี แต่เราก็พอได้ยินได้ฟังว่า เวลาที่พระธาตุเก่าแก่ นะผุพังผู้คนไม่สนใจแล้ว นะกรม โบราณคดีก็จะไป ขุดค้นไปเก็บนะเอาไปเก็บในที่อันเหมาะสมนะมีของมีค่าหรือว่ามี พระธาตุบรรจุไว้ในที่ต่างๆตอนนี้เราก็ถือว่า ได้มาอยู่ต่อหน้าพระสถูปรามคามนะ จะมีเรื่องเล่า ตอนนี้แม้พระธาตุจะไม่มีอยู่ แต่ก็ยังมีเหตุการณ์ที่ให้เราได้น้อมระลึกนึกถึง ใน ความเป็นมาได้ นะเคยมีพระธาตุบรรจุที่นี่ นะก็เลยเรียกว่าอุเทสิกะเจาะจงพระพุทธเจ้าเนาะ นะตอนนี้นะถ้าเป็นแต่ก่อนก็เรียกว่าธาตุกะ มีพระธาตุอยู่ นะ นี่ก็ ต้องทำกิจกรรม เดินให้รอบ นะประทักษิณตามนี่เลยเนาะ จะได้เห็นทุกด้าน เครื่องสักการะบูชา ใครเตรียม ไว้แล้วจะมาวาง ไว้ถือเฉพาะส่วนตัวก็ ดีเหมือนกันนะ ที่วางอยู่ตรงนี้ก็หยิบช่วยกันถือ ประทักษิณบูชา คิดว่าจะลืมไหม ข้อมูลที่เล่าให้ฟังไป คิดว่าจะลืมไหมแอนดิว อย่างน้อยๆเราก็เอาใหญ่ๆความเป็นมาของสากยวงศ์ ทำไมเรียกว่า สากะนะ มันมีต้นสากะแล้วก็มันมีคำอุทานของพระเจ้า โอกากราชว่าสักกะใช่ไหมช่างกล้าจริงลูกเรา ช่างองอาจจริง
ต้นสากะ
เดี๋ยวผมหาขาตัวเองก่อนแป๊บนึง นั่งไปแล้วขามันชอบหายเนี่ย นะถ้าพวกเราจำไม่ได้ไม่เป็นไรหลวงพี่ยาแกจำเก่งนะแก คอยตอบปัญหาให้นะ
ใช่จุยเจียไหม
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ อันนี้เป็น
ตอนนี้กี่โมงละ
เป็นอะไร
มันเป็นแก้วที่เขา
โอ้เวลาเยอะนี่ เนาะเวลาเยอะเลย
อันนี้เอาค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่แก้วธรรมชาติเลียนแบบ
เรียนแบบ แต่ว่างามเนาะเรียนแบบก็ยังงาม
ช่วงเช้าเรา
งามกว่าจุยเจีย
อันนี้ไม้จันหอม
ที่เดียว เราย้อนกลับไปอาหารที่โรงแรมเหมือนเดิม แล้วก็ช่วงบ่ายเราไปสากยะไปเมืองกบิลพัส นี่เรามาที่เมืองรามคามก่อน นะ
ยังไง ทักษิณหรือเปล่า
อ้าวจะมานั่งก่อนแล้วมานั่งก่อน <laughs> นี่ใครมีทุกข์ไหม อย่าเพิ่งทุกข์นะอย่าเพิ่งทุกข์ ใจดีเหมือนมีแก้วก่อน สวดมนต์อีกรอบหนึ่งนะโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหัง ปิเตหิยภิปูชยามา สาธุโนบันเตมะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาจนตานุกัมปมานาสา อิเมสการิปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีกรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุคลา สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย ปุญญาเกตังโลกัสสติ โยโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
เพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
ภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
สังฆัญจะ
สังฆัญจะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
พร้อมทั้งพระธรรม
พร้อมทั้งพระธรรม
และพระอริยสงฆ์
และพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ขอกราบนอบน้อมบูชา
ขอกราบนอบน้อมบูชา
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงเสียสละ
ผู้ทรงเสียสละ
สั่งสมบารมี
สั่งสมบารมี
นับภพชาติไม่ถ้วน
นับภพชาติไม่ถ้วน
จนสามารถตรัสรู้
จนสามารถตรัสรู้
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
แด่พระมหาสถูป
แด่พระมหาสถูป
อันเป็นสถานที่
อันเป็นสถานที่
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหนึ่งทนาน
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหนึ่งทนาน
แห่งนี้
แห่งนี้
ด้วยเครื่องอามิสบูชาทั้งหลาย
ด้วยเครื่องอามิสบูชาทั้งหลาย
ที่ได้จัดเตรียมไว้ดีแล้ว
ที่ได้จัดเตรียมไว้ดีแล้ว
พร้อมทั้งการปฏิบัติบูชา
พร้อมทั้งการปฏิบัติบูชา
อันมุ่งตรงต่อโลกุตรธรรม
อันมุ่งตรงต่อโลกุตรธรรม
ขอให้การน้อมบูชา
ขอให้การน้อมบูชา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าเจริญงอกงาม
ให้ข้าพเจ้าเจริญงอกงาม
ในพระสัทธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในพระสัทธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สามารถอบรมไตรสิกขา
สามารถอบรมไตรสิกขา
เพื่อรู้แจ้งอริยสัจธรรม
เพื่อรู้แจ้งอริยสัจธรรม
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
และเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลาย
และเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลาย
ในกาลอันไม่เนิ่นช้า
ในกาลอันไม่เนิ่นช้า
ตราบใดที่ข้าพเจ้า
ตราบใดที่ข้าพเจ้า
ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ
ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ให้ได้เกิดในประเทศอันสมควร
ให้ได้เกิดในประเทศอันสมควร
ห่างไกลจากคนพาล
ห่างไกลจากคนพาล
มีกัลยาณมิตร
มีกัลยาณมิตร
ชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พึงเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน
พึงเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน
น้อมรับคำแนะนำที่ดี
น้อมรับคำแนะนำที่ดี
โดยง่ายทุกเมื่อ
โดยง่ายทุกเมื่อ
อย่าได้ประสบพบเจอ
อย่าได้ประสบพบเจอ
กับคำว่าไม่มี
กับคำว่าไม่มี
ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
ในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
ในการเจริญกุศลธรรม
ในการเจริญกุศลธรรม
ขอกายวาจาใจนี้
ขอกายวาจาใจนี้
อย่าได้เข้าไปกระทบกระทั่ง
อย่าได้เข้าไปกระทบกระทั่ง
ต่อผู้หนึ่งผู้ใด
ต่อผู้หนึ่งผู้ใด
ในกาลไหนๆเลย
ในกาลไหนๆเลย
ได้ฟังพระสัทธรรม
ได้ฟังพระสัทธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆด้วยเทอญ
โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ